สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้า สบายดี จุงกะแม่อบังประโอน เช้านี้มีใครเข้ามาหรือยัง ตื่นหรือยังคะ สวัสดีวันหยุดทุกๆคน ได้ยินเสียงไหมเอ่ย test test สวัสดีค่ะ สวัสดีวันหยุดเด้อ ตอนนี้กำลังจะเดินทางไป เอ่อ ไปกรุงเทพนะคะ ไปธุระอยู่กรุงเทพ ก็เลยแบบว่า อั่น แวะเติมพลังเติมกำลังจักหน่อยก่อนนะคะ มีคนนั่งรออยู่ข้างใน เสื้อขาวเห็นบ่ นะ เพิ่นนั่งท่ากาแฟเด้อนั่น อ่า ยังบ่ได้ออกไปไสอยู่ ยังบ่ได้ถึงไหนเลย หนูยังบ่ได้ถึงไหนเลย หนู อั่น เพิ่งขับรถออกมาหว่างหั้นนี่ ตื่นแต่ตี ตื่นแต่ตีสี่กว่า ตื่นตีสี่ ตื่นมาเฮ็ดกับข้าว ห่อกับข้าวไว้พร้อมเดะ เบิ่ง ผ้าห่มก็ห่อไป เออ ขนม นมเนย เดินทางไปธุระกรุงเทพจักมื้อสองมื้อก่อน คือบ่มีผู้เข้ามาเบิ่งแหน่ เข้ามาหาแหน่ เข้ามาทักทายนำหนูแหน่ หนูบ่ได้ไลฟ์สดโดนแล้ว สวัสดีจ้า มาเว้านำหนูแหน่ สงสารหนูแหน่ หนีไอ้เหยินมานะคะ หนี หนีลูกชายมา เหยิน อั่น ลูกชายพึ่งมาหาหว่างเช้านี่ ลูกชายมาหามื้อเช้านี่ มาก็เอาปลาทูให้ตัวหนึ่ง แล้วก็ กินปลาทูเสร็จแล้วเพิ่นก็หนีตั่วบัดนี้ บ่รู้เดะว่าเราสิเดินทาง อั่น ไปเฮ็ดธุระธุรังลูกชาย พี่เหยิน สวัสดีค่ะ สวัสดีทั้งห้าคนเด้อ จุงกะแม่อบังประโอน สี่คน สวัสดีค่ะ ผู้ใดอยู่ทางกรุงเทพกรุงไทยเอิ้นหาแหน่เด้อ สิไปเลาะทางกรุงเทพ อั่น ได้จักปีแล้วบ่ได้ไปกรุงเทพ บ่ได้ขับรถเข้ากรุงเทพ โดนแล้วเดะ บ่แม่นสองปีสามปีแล้วบ่ บ่ได้ขับรถเข้ากรุงเทพ อุ๊ย ไม่ถึง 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 บ่ได้ขับรถเข้ากรุงเทพประมาณปี ปีหนึ่งนี่ล่ะ ปีหนึ่งหรือสองปีประมาณนี้ล่ะ ในรอบสองปีนะคะ มื้อนี้ขับรถเข้ากรุงเทพไปเฮ็ดธุระธุรังก่อนพี่น้อง สวัสดีทั้งสิบเจ็ดคนนะคะ มีผู้ใดคิดฮอดเหยินบ่ น้องเหยินฝากกดติดตามกดไลก์กดแชร์ให้ อั่น น้องเหยินแล้วก็ให้หนูนำแหน่เด้อ ฝากกดติดตามกดไลก์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ไปเฮ็ดธุระอยู่กรุงเทพสองมื้อ กลับมาก็สิคิดฮอดเหยิน ก็สิเอาคลิปเหยินมาฝากนะคะ ว่าสิห่อไปนำอยู่ดอก ลูกชายน้องเหยินว่าจะห่อไปด้วยอยู่ แต่หั้นคือสิอยู่บ่เป็นดอกหั้น คันสิห่อไปนำก็เลย นี่ คนรอเอากาแฟนะคะ กำลังจะเดินทางออกมา น่ะ ว้า สมคือแท้วะ เบิ่งพู้นน่ะ พู้นน่ะ หือ หือ <chuckles> สวัสดีค่ะ กำลังไลฟ์สด ขอบคุณครับ อืม อืม อร่อย
อร่อยไหมอันนี้
หนูเติม พ หนูเติมพลังเติมกำลังก่อนนะคะเนี่ย ชาเขียวแต่เช้าเดะ แซ่บ อืม
เอาถุงขยะทิ้งแล้วเหรอ
ยังค่ะ อยู่ข้างหลัง
อ๋อ
เดี๋ยวค่อยเอาไปทิ้ง
เอาของตัวเองสั่งชาไทย
อ้าว <laughs> นึกว่าของตัวเองเนาะ เราก็ซดซะอย่างคักซั้นแหล้ว คิดว่าเป็นชาเขียวของเจ้าของหั้นนะ สวัสดีห้าคนด้วยนะคะ ผู้ใดมากดไลก์ให้ คือเป็นตารักแท้ อย่าลืมกดติดตามให้หน่อยนะคะ ฝากแหน่เด้อ อืม อันนี้ก็แซ่บอยู่
หวานจังเลย
อืม มันหวานดีเดะชาเขียวน่ะ
มันหวานอะ
แซ่บ ไปซื้อใหม่เปล่า
ขี้เกียจรอคิวดิเดี๋ยว
ไหนคิวอยู่ไหนไม่เห็นมี
ขับไปก่อน ขับไปอีกก่อนตัวเองดื่มก็ได้
เหรอ สวัสดีค่ะ สวัสดีทั้งสิบห้าคนเด้อ หนูชอบยก ยกแก้วนะคะ หนู หนูชอบ หนู หนูมักยกแก้ว เพราะว่าหยังว่าติ เนี่ย เพิ่นสิมีอัน ไหนล่ะกล้องอยู่ไหนล่ะ เพิ่นสิมีหมอดตั่ว